เหมือนจริงมั้ยคนมาเลเซียลั่นเธอคนนี้คล้ายลิซ่า BLACKPINK นักร้องสาวชาวมาเลเซียได้ตอบสนองต่อการเปรียบเทียบเธอกับไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK หลังจากที่เธอได้รับความสนใจจากความคล้ายคลึงกันของพวกเขา ตั้งแต่เดบิวต์ลิซ่าได้รับความสนใจเสมอสำหรับภาพที่ไม่จริงของเธอไม่ว่าเธอจะอยู่บนเวทีปรากฏตัวหรือ เพียงแค่ออกไปเที่ยวสถานะซูเปอร์สตาร์ของลิซ่าหมายความว่าเธอจะถูกยกมาเปรียบเทียบในฐานะไอดอล คนหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากความคล้ายคลึงของเธอกับลิซ่าคือเจอริลลีเปลิง นักร้องชาวมาเลเซียในภาพถ่ายล่าสุดของนักร้องความคล้ายคลึงกันนั้นแปลกประหลาดและแม้แต่ชาวเน็ตก็ชี้ ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันอย่างไรก็ตามเจอรีตอบกลับข่าวลือดังกล่าวอย่างถ่อมตนโดยระบุว่า ฉันขอขอบคุณที่มันเป็นคำชม แต่เพื่อนสนิทของฉันและฉันไม่คิดว่าฉันคล้ายกับลิซ่า และเสริมว่า อย่างไรก็ตามคนที่พบฉันเป็นครั้งแรกอาจรู้สึกว่าฉันคล้ายกับเธอชั่วขณะหนึ่ง